บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิฟะมันตะบิอะฮุมอิลายามิดดีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับพี่น้องกำลังอยู่กับอบูฏอลิบ ลุงของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักมากเคารพมาก อยากจะเห็นท่านอยากจะได้ยินจากท่านกล่าวคำคำเดียวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กับวัยเจ็ดสิบเก้าปีของท่าน วัยนี้คือวัยที่ว่า ทุกคนรู้ตัวเองว่าใกล้แล้ว ใกล้จะต้องกลับหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นเดียวกันอบูฏอลิบ ก็อยู่ในสภาพที่ว่าใกล้จะสิ้นลมแล้ว ขณะที่ท่านนอนเจ็บ รอ เวลาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เข้าไปเยี่ยม ซึ่งขณะนั้น ข้างตัวของท่านอีกฝั่งหนึ่งของเตียง ก็มีอบูยะฮัน หรืออัมอิบนุฮิชาม แล้วก็อับดุลลอฮ์ บินอบีอุมัยยะห์ยืนอยู่ข้างๆอบูฏอลิบ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดกับอบูฏอลิบว่า ยาอัมมี โอลุงของฉัน กุนกะลิมะตัน พูดคำคำหนึ่งหรือประโยคประโยคหนึ่ง ประโยคที่ว่าไว้ก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ คำคำนี้มีความสำคัญมากนะครับ พูดคำคำนี้ ฉันจะเอามัน จะเอาคำคำนี้ประโยคนี้ ไปเป็นดะลีลเป็นหลักฐานณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีก็พยายามบอกอบูตาเลบบอกลุงจ๋าพูดคำคำนี้ พูดประโยคประโยคนี้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะจากโลกนี้ไปก่อนที่อายันจะมาถึงกระดูกให้พูดคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ซึ่งอบูยะฮันกับอับดุลลอฮ์อิบนิอบีอุมัยยะห์ซึ่งยืนอยู่ข้างๆ ก็พูดสวนกลับมาที่อบูตาเลบว่าอบูตาเลบ ท่านจะทิ้งศาสนาของอับดุลมุตตอเลบ ท่านจะทิ้งศาสนาของพ่อของท่านหรือไงอับดุลมุตตอเลบ คำพูดนี้คือคำพูดของอบูยะฮัน กำลังพูดที่จะทำให้จิตใจของอบูตอเลบซึ่งกำลังจะไปทางนู้นจะไปทางนี้จะไปทางนู้นจะไปทางเนี้ย พี่น้องครับพี่น้องทราบไหมว่า คนใกล้ๆจะตายนั่นน่ะ เป็นช่วงที่อันตรายที่สุด และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พยายามบอกกับเราว่า ให้คำพูดสุดท้าย ลงเอยด้วยกับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้ได้ ให้ใจนึกให้ปากสามารถ เปล่งออกมาได้คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้ได้ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์คือพระเจ้าองค์เดียวให้ได้ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะจากไป ชีวิตทุกชีวิตจะเจอสภาพนี้เวลาใกล้ๆจะตาย ขณะนั้นเองชัยฏอนก็จะมา มาลาอิกัตก็จะมา ทำให้จิตใจของคนตายนั้นอยู่ระหว่างสองแพร่งจะไปทางนี้หรือจะไปทางนี้ ชีวิตของเราทุกคนเป็นอย่างนี้หมด ไม่ใช่อบูตอเลบคนเดียวทุกคนหมดนบีบอกชัยฏอนจะมาแล้วก็มาลาอิกัตก็จะมา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ น่าเป็นห่วงนบีบอกคำพูดสุดท้าย ในการยืนยันก่อนจากโลกนี้ไปคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะครับ คนที่จะพูดได้นั้นมันต้องมีพลังมีอามันมีงานผลักดันให้สามารถพูดออกมาได้ ส่วนคนที่ไม่มีพลังไม่มีอามันไม่มีงานที่ดีๆจะเตรียมเอาไว้ ความเป็นจริงมันก็ยากที่จะพูดออกได้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง เหมือนกับอบูตอลิบขณะนี้อยู่ในสภาพที่ว่าจะฟังอบูยะฮันดีหรือจะฟังมูฮัมหมัดดีท่านรอซูลก็พยายามจะให้พูดส่วนอบูยะฮันก็บอกว่าจะทิ้งศาสนาของอับดุลมุตตอลิบหรือไง และพี่น้องครับผลสุดท้ายเป็นยังไงครับอบูตอเลบนั้นจากไปในสภาพที่ว่า อยู่ในศาสนาของอับดุลมุตตอเลบก็คือศาสนาของปู่ย่าตายายก็คือศาสนาที่เคารพบูชาเจวิตนั่นเอง ตายในสภาพอย่างนั้น จบในสภาพนี้ก็คือ อยู่ในศาสนาของอับดุลมุตตอเลบเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันเนื่องมาจากความรัก ที่ว่ามีต่ออบูตอเลบเพราะอบูตอเลบนั้นเป็นเหมือนกับบิดาคนหนึ่ง เป็นทั้งผู้ให้ให้ความอบอุ่นให้การดูแลให้การปกป้องให้การช่วยเหลือ เป็นด่านแรกที่ศัตรูนั้นจะเข้ามาทำร้าย ท่านอบูตอเลบนั้นปกป้องท่านรอซูลทุกๆรูปแบบ ท่านรอซูลจึง ยังไม่ยอมก็บอกว่าฉันจะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้กับท่าน หากอัลลอฮ์นั้นไม่ห้ามฉัน หลังจากที่ว่าเพียงพล้ำจากการไม่สามารถจะนำพาอบูตอเลบให้กล่าวกะลิมอนี้ได้ และจากไป ท่านรอซูลเห็นว่าอบูตอเลบจากไปแล้วท่านรอซูลก็บอก ฉันจะขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ให้กับท่านหากพระองค์ไม่ทรงห้ามฉันเสร็จแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ลงอายะห์นี้ลงมา มากานะลินนบี ไม่บังควรสำหรับนบี วัลลซีนาอามานูและบรรดาผู้ซึ่งที่ศรัทธาอายากฟิรูลินมุชริกีนะ ที่จะขออภัยโทษให้กับผู้ที่ตั้งภาคี ที่จะขออภัยโทษอันนี้รวมถึงพวกเราด้วยที่จะไปขอให้กับศาสนิกอื่น ในเมื่อเขาเป็นอย่างนั้นนะครับอายะกอฟิรูลินมุชริกีนที่จะขออภัยโทษให้กับบรรดาพวกมุชริกีนวะเลากานูอูลินกุรบะถึงแม้ว่าคนคนนั้น จะดียังไง จะช่วยเหลือยังไงจะปกป้องยังไงวะเลากานูอูลินกุรบะถึงแม้คนเหล่านั้นจะเป็นญาติใกล้ชิด หรือแม้ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติใกล้ชิดเป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาเป็นใครอบูตอเลบเป็นลุงของท่านนบี ถึงแม้ว่าจะเป็นญาติที่ใกล้ชิดมิมบะดิมาตะบัยยะนะละหุม หลังจากที่ว่า อิสลามชัดเจน ฮูดาชัดเจนฮิดายะห์ชัดเจน ทุกอย่าง มาถึงตัวของเขาแล้ว มิมบะดิมาตะบัยยะนะละหุมหลังจากที่ว่าอิสลามนั้นได้มาถึงพวกเขาเหล่านั้นแต่เขานั้นนิ่งเฉยแต่เขาไม่เชื่อแต่เขาปฏิเสธแต่เขาไม่ยอมรับอินนะฮุมอัศฮาบุนยะฮีม แท้จริงพวกเขาเหล่านี้คือหมู่ชนที่จะถูกโยนลงสู่ ไฟนรกหรือเป็นชาวนรกนั่นเองท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อได้ยินตรงนี้ ท่านเสียใจเป็นอย่างมาก จากการจากไปของอบูตอเลบ นะครับ แต่แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ลงอายะห์อายะห์นี้มาอีก อินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตะ วะลากินนัลลอฮ์ ยะฮดีมัยยะชา แท้จริงท่านไม่สามารถให้ทางนำกับคนที่ท่านรักได้หรอก อัลลอฮ์เท่านั้นที่จะให้ทางนำกับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ จากจุดๆนี้เองนะครับบรรดาอุลามะจึงได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องฮิดายะห์เอาไว้สองแง่ ฮิดายะห์มีอยู่สองอย่าง ฮิดายะห์ ที่เป็น ดีลาละ กับฮิดายะห์ที่เป็น เตาฟีกิยะห์นะครับฮิดายะห์ที่เป็นดีลาละ กับฮิดายะห์ที่เป็นเตาฟีกิยะห์มันแตกต่างกันยังไงล่ะครับ ฮิดายะห์ที่เป็นดีลาละก็คือ ทางนำที่ถูกเรียกร้อง ทางนำที่เป็นที่ประจักษ์ชัด ทางนำที่ถูกเอามาเล่ากล่าวเอามาบอกให้เราได้รู้ทางนำที่ถูกนำมาเผยแพร่ นี่คือฮิดายะห์ดีลาละ โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเกี่ยวกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ผู้ที่ทำหน้าที่เผยแพร่นี้ว่า วะอินนะกะละตะฮดีอิลาซิรอตินมุสตะกีมแท้จริงคนที่ทำหน้าที่เผยแพร่อิสลามนั้นก็คือคนที่จะนำพาหรือชี้นำเขานั้นไปสู่หนทางที่เที่ยงตรง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหล่าซอฮาบะห์และตาบีตาบีแล้วก็คนแต่ละยุคแต่ละยุคที่ยืนหยัดเผยแพร่กิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์เอาอิสลามมาเผยแพร่ เอาอิสลามมาบอกกล่าวชี้นำผู้คนนั้นสู่หนทางที่เที่ยงตรงชี้นำผู้คนนั้นสู่หนทางที่ถูกต้องชี้นำผู้คนนั้นสู่อัลลอฮ์ ต้องมีเงื่อนไขที่ว่าคนที่เผยแพร่นั้นจะต้องอยู่บนกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ตามแบบอย่างกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ คนเหล่านี้คือจะเป็นผู้ที่ชี้นำสู่หนทางที่เที่ยงตรงแล้วก็ หัวหน้าหรือผู้นำ ที่เขาเรียกว่านบีรอซูลก็คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นผู้ที่ชี้นำสู่หนทางที่เที่ยงตรง ท่านรอซูลเอาอิสลามมาเผยแพร่หมดแล้วครบถ้วนทุกประการ ไม่ได้ทิ้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดไว้ให้เป็น ข้อคลุมเครือเลยทุกอย่างนั้นชัดเจนหมด อยู่ที่ตัวเราเองแล้ว อิสลามถึงเราแล้วยังครับเนี่ยถึงแล้ว โดยเฉพาะขณะนี้ ทั่วทุกที่อิสลามนั้น ไปทั่วถึงหมดแล้วโดยเฉพาะโซเชียลและก็ดาวเทียมแล้วก็ เครือข่ายต่างๆนั้นอิสลามเป็นที่ประจักษ์ชัดแล้ว นะครับ แต่อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกเป็นมุสลิมหรือว่าไม่เป็นมุสลิมเราจะเลือกรับอิสลามหรือไม่ยอมรับอิสลามเท่านั้นเอง อันนี้ อยู่ที่ตัวเราถ้าเราเลือก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็พร้อมที่จะ ชี้นำฮิดายะห์ให้กับเรา ถ้าเราไม่เลือก อัลลอฮ์ก็ ไม่ชี้นำฮิดายะห์ให้กับเราซึ่งตรงกับอายะห์ที่ว่าอินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตาแท้จริงท่านไม่สามารถที่ให้ทางนำกับคนที่ท่านรักได้ก็คือคนที่ท่านรักเนี่ยเขาเลือกที่จะเป็นผู้ปฏิเสธ เขาก็เป็นผู้ปฏิเสธ วะลากินนัลลอฮ์ยะฮดีมายะชาแต่อัลลอฮ์นั้นจะให้ทางนำกับคนที่พระองค์ประสงค์ ถ้าหากว่าคนคนนั้นเขาเลือกที่จะอยู่ในฮิดายะห์เลือกที่จะหยิบจับสิ่งที่ถูกต้องอัลลอฮ์ก็พร้อมที่จะให้ฮิดายะห์กับคนคนนั้น นี่นะครับคือความหมายของคำว่าฮิดายะห์ฮิดายะห์มีสองอย่างคือฮิดายะห์ดิลาละห์กับฮิดายะห์เตาฟีกียะห์ฮิดายะห์ดิลาละห์ก็คือ อิสลามนั้น เรียกร้องสู่หนทางที่เที่ยงตรงหนทางที่ถูกต้อง ส่วนพวกท่านนั้น จะเลือก ยึด หรือปฏิเสธ ถ้าเลือกยึด มันก็จะได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือฮิดายะห์เตาฟีกียะห์แต่ถ้าหากเลือกที่ปฏิเสธ อันนั้นอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ให้ทางนำกับใครได้ เพราะท่านเลือกตัวของท่านเอง อบูตอเลบนะครับ เลือกที่จะเป็นผู้ปฏิเสธ เลือกที่จะยืนอยู่บนศาสนาของปู่ย่าตายายนะครับอะลิสุนนะวัลญะมาอะห์ มองการจากไปของท่านอบูฏอลิบไว้ว่าอย่างไร ท่านอบูฏอลิบนั้นได้ช่วยเหลือแล้วก็ปกป้อง คุ้มครองอุปการะ แล้วก็ขัดขวางไม่ให้พวกกุฟาร์นั้นทำอะไรกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์มีความเชื่อว่าอบูฏอลิบลุงของท่านนบีนั้นจากไปในสภาพที่ว่า เป็นผู้ปฏิเสธ ดังที่นักประวัติศาสตร์ได้รายงาน หลักฐานชัดเจนนะครับว่าจากไปในสภาพที่เป็นผู้ปฏิเสธอิสลาม ไม่มีหลักฐานใดๆมาขัดแย้ง หรือมาหักล้าง ตรงนี้ได้ แล้วก็มีหะดีษหลายๆบท ที่ชี้ไปในแนวทางเดียวกันว่าอบูฏอลิบนั้น จากไปในสภาพที่ว่าเป็นผู้ปฏิเสธ นะครับ อับบาสบินอบูฏอลิบพูดว่า กุนตูลินนบีอับบาสอิบนุอบูฏอลิบได้พูดกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีทางไหนเลยเหรอ ที่จะช่วยอบูฏอลิบ อับบาสนั่นก็เป็นลุงคนหนึ่ง ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่มีทางไหนเลยหรือ ที่จะช่วยอบูฏอลิบ มาฟังที่ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไว้ว่ายังไง กุนตุลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันได้พูดกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาอักไนตะมินอัมมิกะ ท่านไม่สามารถที่จะช่วยเหลือลุงของท่านได้เลยหรืออักไนก็คือไม่มีทางที่จะช่วยเหลือลุงของท่านอบูฏอลิบได้เลยหรือ ฟะอินนะฮูกานะยูฮาวิตอกะวะยักดิบกะวะยักดิบูละกะ แท้จริงเขานั้นได้ห้อมล้อมได้คอยปกป้องได้คอยช่วยเหลือท่าน และห้ามปรามไม่ให้ใครนั้น มาทำร้ายท่าน ก็ล่ะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบอับบาสอิบนุอับดุลมุตตอลิบว่า ฮุวฟีดาวดอยมินนานเขาอยู่ที่ปากเหวของนรก วะเลาลาอานะถ้าหากไม่ใช่เพราะฉันล่ะ ละกานาฟีดัลกิลอัสฟริมินันนาน หากไม่ใช่เพราะฉันล่ะ แน่นอนเหลือเกิน เขาจะถูกทรมานในนรกชั้นต่ำที่สุดอัสฟรินนาน ชั้นต่ำที่สุด ที่ฉันขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้เนี่ย ไฟแค่ลนตะตุ่มหากไม่ใช่ฉัน ขอดุอา ให้กับเขาแล้วก็ แน่นอนเหลือเกินเขาจะถูกทรมานอยู่ในนรกชั้นต่ำที่สุด นะครับ หลายๆคนทำความดีมาเยอะ ตลอดทั้งชีวิต ช่วยเหลือคนนู้นช่วยเหลือคนนี้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ทำงานเพื่อสังคม ทำงานนู่นทำนี่ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้อง แต่ว่าการที่จะได้รับความปลอดภัยจากอัลลอฮ์ การที่จะได้รับชัยชนะจากอัลลอฮ์นั้น มันตั้งอยู่ที่เงื่อนไขข้อนึงก็คือ อามนูคือศรัทธา อบูตอเลบนั้นไม่ยอมศรัทธาต่ออัลลอฮ์ อบูตอเลบนั้นยืนการอยู่บนศาสนาของปู่ย่าตายาย อบูตอเลบนั้นยืนการอยู่ที่จะเป็นผู้ปฏิเสธ อิสลาม ดังนั้นถ้าหากไม่ใช่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาต่ออัลลอฮ์ อบูตอเลบนั้นจะอยู่ในสภาพอย่างไร ดังที่ตัวบท หะดีษที่ยกไว้เมื่อตะกี้นี้ รายงานโดยท่านอับบาส น้องชายของอบูตอเลบถาม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่า จะไม่มีหนทางใดเลยหรือที่จะช่วย ลุงของท่านคนเนี้ย ที่ได้ปกป้องท่านมาตลอดชีวิตนบีก็ตอบว่า หากไม่ใช่ฉันขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ที่ให้เผาเบาการลงโทษ การลงโทษก็คือแค่ไฟลนตะตุ่ม อบูตอเลบนั้นน่ะจะอยู่ชั้นต่ำสุดของนรก นะครับ นี่ก็คืออบูตอเลบ พี่น้องครับ ปีที่อบูตอเลบจากไป ปีนั้นเขาเรียกว่าปี อามุลฮุซ ปีแห่งความเศร้าโศก ปีแห่งความเสียอกเสียใจ และปีนั้นเป็นปีที่ว่าท่านรอซูลเสียใจอย่างมาก กับการสูญเสีย ไม่ใช่แค่สูญเสียอบูตอเลบเท่านั้น แต่สูญเสียภรรยาสุดที่รักของท่าน ภรรยาที่ท่านนบีรักมากที่สุด คือท่านหญิงคอดียะห์ มาจากไปในปีเดียวกันด้วย นะครับ จากไปอบูตอเลบ จากไปแล้วก็ ท่านหญิงคอดียะห์ บินติควยริด จากไปในปีเดียวกัน ปีนี้จึงเรียกว่าปีอามุลฮุส ปีแห่งความโศกเศร้า นะครับ ท่านนบีเสียใจอย่างมากนะครับ กับการจากไป ของอบูตอเลบ และก็ท่านหญิงคอดียะห์ เพราะหลังจากนั้นก็ไม่มีใคร ที่จะคอยปกป้องท่านรอซูลเหมือนกับอบูตอเลบ ท่านนบีได้ใช้ให้ ลูกชายของอบูตอเลบที่ชื่อว่าอาลี นะครับ จัดการศพ และก็ฝัง ลุงของท่านอบูตอเลบที่ ฮูยูน เมืองเมืองหนึ่งของมักกะฮ์รอบๆมักกะฮ์นั่นเอง นะครับ หลังจากที่รอซูลจากไป ความสูญเสีย ความเศร้าโศก ความเสียใจ เกิดขึ้นกับท่านรอซูลอย่างมาก แต่เราก็ทรงปลอบใจท่านรอซูล ให้กำลังใจกับท่านรอซูล ทำให้ท่านรอซูลนั้นลืมอะไรหลายๆอย่าง ลืมความเศร้าโศกนั่นก็คือ ทัวร์อวกาศอัลลอฮ์ได้ให้ท่านรอซูลนั้น เดินทางไปท่องในอวกาศ หรือภาษาอาหรับเขาเรียกว่าอิสรอและมิอรอจอิสรอก็คือการเดินทางจากมักกะฮ์ไปยังไบตุลมักดิส และเดินทางจากไบตุลมักดิส ไปยังชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดไปสิ้นสุดที่ชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ด ซิตรตุลมุนตะฮา นะครับ ชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ด แล้วก็ไปรับวะฮีเกี่ยวกับเรื่องละหมาด จากเบื้องบนชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดลงมาให้อุมมะห์ ปฏิบัติ เพื่อสร้างความ เชื่อมโยงผูกมิตรผูกสัมพันธ์กับพระผู้เป็นเจ้าระหว่างบ่าวกับพระผู้เป็นเจ้าดังนั้นจึงเป็นวาญิบสำหรับมุสลิมนั้นจะต้องละหมาดวันหนึ่ง กับคืนหนึ่งห้าเวลาจริงๆแล้วก็ห้าสิบเวลาลดเหลือลงห้าเวลา นี่นะครับก็คือเรื่องราวของอบูฏอลิบ บินอับดุลมุตตอลิบ ลุงของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่จากไปในสภาพที่ว่าเป็นผู้ปฏิเสธ อิสลามนะครับ พี่น้องครับคนต่อไปที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือลุงของท่านนบีเหมือนกันลุงคนนี้ชื่อว่าอับบาส บินอับดุลมุตตอลิบ อับบาสบินอับดุลมุตตอลิบ พี่น้องครับลูกของอับดุลมุตตอลิบนั้นมีทั้งหมดสิบคนด้วยกันนะครับ สิบคนที่ว่าไว้นี้ก็มีหกคน จากไปก่อนที่ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น จะได้รับการแต่งตั้งเป็น รอซูลุลลอฮ์ หกคนที่ว่าไว้ เหลือแค่สี่คนเท่านั้น ที่ได้ทัน ที่ได้ใช้ชีวิต อยู่กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บ้างก็ตายก่อนที่นครมักกะฮ์ บ้างก็มาตายที่หลังนะครับสี่คนที่ว่าไว้นั้น มีสองคนเป็นผู้ที่ศรัทธา แล้วก็มีสองคนเป็นผู้ที่ปฏิเสธ สองคนที่เป็นผู้ที่ศรัทธาก็คือ ไซนาฮัมซะห์ บินอับดุลมุตตอลิบ ฉายาท่านคืออัสดุลลอฮ์ สิงโตของอัลลอฮ์ราชสีห์ของอัลลอฮ์ ไซยิดุสุฮาดา คนไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์นั้นจะต้องไปเยี่ยม กุโบของไซยิดุสุฮาดาไซยินาฮัมซะห์บินอับดุลมุตตอลิบ คนที่สองก็คืออับบาสบินอับดุลมุตตอลิบ นี่ก็คือผู้ที่ศรัทธาลุงของนบีสองคนศรัทธาแล้วก็ปฏิเสธสองคน ปฏิเสธสองคนก็คืออบูละฮับ กับอบูตอลิบ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอับบาสบินอับดุลมุตตอลิบส่วนรายละเอียด เป็นยังไงเราคงจะต้องติดตามในวันต่อไปสำหรับวันนี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์